มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมกับสำนักงานกสทช.เสนอ โรงพยาบาลสร้างสุขเพื่อปวงชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและมองเห็นความทุกข์ของประชาชนในถิ่นทุรกันดารในด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิต ทรงมีพระราชดำริและพระราชทานความช่วยเหลือแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยภายใต้พระบารมีของพระองค์ โรงพยาบาลแห่งนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์และอุปกรณ์ต่างๆเพื่อสมทบในการพัฒนาโรงพยาบาลให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างครบถ้วนทันสมัยและทั่วถึง ไม่เพียงแต่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนได้รับการรักษาเมื่อเจ็บป่วยเท่านั้น แต่ยังทรงส่งเสริมให้มีการออกเยี่ยมบ้านดูแลผู้ป่วยถึงที่พักอาศัยอย่างทั่วถึงในทุกๆรอบการออกให้บริการนอกรั้วโรงพยาบาล หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ได้นำการรักษาพยาบาลไปสู่ทุกซอกทุกมุมของชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำด้านการเข้าถึงบริการสุขภาพ
ไม่เคยรู้เลยว่าบ้านเขาไกลขนาดเนี้ย พอมาเดินทางมาอีกรอบโอ้โฮทางมันไกลมากเลย รู้สึกเห็นใจเขาอะที่ต้องเดินทางไกลขนาดนั้น เจอคนไข้ครั้งแรกคนไข้รู้สึกดีใจว่าเอ๊ะเราเดินมาทางมาหาเขาถึงนี่เนาะปกติเขาจะไปหาเรา เขาก็รู้สึกดีใจที่เขาจำเราได้แล้วเขาก็โอ๊ยหมอมาหาเขาถึงนี่เลยเหรออะไรเงี้ย
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไม่ได้เพียงแค่ตรวจรักษาโรคเท่านั้น แต่ยังมีบริการทันตกรรม การตรวจคัดกรองโรคเรื้อรัง และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแบบครบวงจร
ก็ไปอยู่ กันโรงพยาบาลนี่
เออ
ไปแทงแล้วเขาก็รักษาให้ดีอย่าง
เออ
พอใจนะ
เหรอ
ผมก็ดีใจนะ
เรื่องเจ็บป่วยคราวนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะ
อืม
หมออ่ะให้ลุงก้าจื้อเนี่ย มารับยาง่ายขึ้นเดี๋ยวจะให้อสมที่เขาไปประชุมที่อนามัยอ่ะ
อืม
มาวัดความดันลุงก้าจื้อ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมอจะสั่งยาแล้วก็ฝากเขาเอาขึ้นมาให้
ค่ะ
ดีไหม
ดี
เนาะ
อืม
ไม่ต้องลงไป
ค่ะ
เออ
อืม
บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาฟันได้รับการดูแลทันที ลดความเจ็บปวดและป้องกันภาวะแทรกซ้อน
หมอมาแต่ละรอบก็มาถอนฟัน แล้วก็มาตรวจภายใน แล้วก็ มาโรคเรื้อรังที่เบาหวานความดันค่ะ แล้วก็ โรคทั่วไปแล้วก็มีคนท้อง แล้วก็อสม พาหมอไปเยี่ยมบ้านคนพิการ แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรัง แล้วก็ผู้สูงอายุ แล้วก็คนไข้ติดเตียงค่ะ แล้วก็โรคมะเร็งค่ะ มะเร็งลำไส้ค่ะ อยากให้มาบ่อยๆ เพราะว่ามันไกลไกลหมอค่ะ เป็นอะไรก็ลำบากมากค่ะ ถนนหนทางก็ลำบาก เป็นขุมเป็นบ่อ
นอกจากการให้บริการรักษา ยังมีการส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยการอบรมอสม.และผู้นำชุมชน ให้สามารถดูแลสุขภาพเบื้องต้นได้
แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญเลยนะคะในการดูแลคนไข้ในรูปแบบขององค์รวมครอบคลุมนะคะโดยจะควบคู่ไปกับการดูแลกับแพทย์เฉพาะทางท่านอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้านการดูแลประคับประคองหรือว่าการดูแลในด้านอื่นๆด้านจิตเวชด้านให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังต่างๆค่ะแล้วก็สำหรับการเยี่ยมบ้านนะคะก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างสหวิชาชีพนะคะเพื่อที่จะไปดูแลผู้ป่วยและก็ดูแลครอบครัวของผู้ป่วยด้วยนะคะเป็นการแสวงหาที่จะไม่ใช่แค่รักษาโรคของคนไข้นะคะแล้วก็ยังเป็นการดูแลต่อเนื่องให้คนไข้เนี่ยมีชีวิตที่ดีสุขภาพจิตที่ดีมากขึ้นแล้วก็มี คุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ
แม้ระยะทางจะไกล แต่หัวใจในการให้บริการของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ยังคงเป็นพลังที่นำการเยียวยาสู่ชุมชนห่างไกล สร้างโอกาสให้ทุกชีวิตได้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม